Oh, have a look at that somersault through there. Cracks again to the thigh. Shield goes down. The legs of Alex Shield have to the legs, no doubt. He goes straight there. Cracks to the shin. Shield is taking more hits than a pinata. Andy Chapman says no.
ศึกนี้เป็นศึก ONE Championship จัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมปี 63 เป็นการพบกันระหว่างยอดไก่แก้วแฟร์เท็กซ์นักชกชาวไทย พบกับอเล็กซ์ชิลนักชกจากอเมริกา ซึ่งไฟต์นี้นั้นชกในกติกาของ MMA โดยในยกแรกนั้นยอดไก่แก้วพลาดท่าโดนจับล็อกได้ แต่ก็ตีลังกาแล้วก็ดิ้นจนหลุดออกมาได้ และหลังจากนั้นก็เป็นทางยอดไก่แก้วที่ไล่เตะได้ตลอด ส่วนชิลนั้นก็จะชวนนอนอย่างเดียว ซึ่งแรกๆยอดไก่แก้วก็เรียกให้ลุก แต่หลังๆนอนบ่อยเหลือเกินเลยไล่เตะซ้ำซะเลย จนกรรมการเห็นว่าชิวนั้นสู้ไม่ได้ จึงให้ยอดไก่แก้วเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 3 โดยเราไปฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ ฉันอยากเห็นใครสักคนใช้วิธีการต่อสู้แบบนี้กับพวก MMA มานานแล้ว ฉันไม่ชอบพวกที่นอนบนพื้นแล้วพยายามท้าทายให้เข้ามาสู้ คุณก็แค่เดินถอยหลังแล้วเรียกให้เขาลุกขึ้นก็แค่นั้น ฉันหวังว่าจะได้เห็นการต่อสู้แบบนี้มากขึ้นในอนาคต ท่านต่อมานะครับ ฉันเคารพความมีใจสู้ของชิลมาก แม้ว่าเขาจะโดนเตะจนขาของเขาใช้การไม่ได้แล้วก็ตาม แต่เขาก็ยืนหยัดลุกขึ้นสู้ทุกครั้ง แต่ในบางครั้งฉันก็คิดว่ามันอาจจะดีกว่า ถ้าเขายอมรับความพ่ายแพ้ให้กับคู่ต่อสู้ที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้ เพราะการที่เขาโดนเตะแบบนั้นไปเรื่อยๆ มันไม่เป็นผลดีกับขาของเขาอย่างแน่นอน ท่านต่อมาก็ได้มาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับ ฉันคิดว่าคุณต้องให้เครดิตกับยอดไก่แก้วมากกว่า เพราะเขามาต่อสู้ในกีฬาที่มีกฎกติกาที่เป็นประโยชน์กับชิล แถมเขายังให้โอกาสชิลในการลุกขึ้นสู้อย่างลูกผู้ชาย ถ้าหากว่าในตอนแรกชิลล้มลง แล้วยอดไก่แก้วไล่เตะไปเรื่อยๆ ชิลก็อาจจะแพ้น็อกตั้งแต่ยกแรก ท่านต่อมาบอกว่ามันเป็นวิธีการสู้ของคนไทย ทุกครั้งที่ชิลนอนลงและท้าทายให้เข้าไปหา ยอดไก่แก้วจะไม่เข้าไป นั่นก็เพราะว่ามวยไทยนั้นอ่อนแอในท่านอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันถูกแล้วที่ยอดไก่แก้วตัดสินใจไม่เข้าไปสู้ในท่านอน ถ้าคุณต้องสู้กับพวกที่เก่งมวยปล้ำวิธีเดียวที่คุณจะเอาชนะพวกเขาได้ คือคุณต้องให้เขาลุกขึ้นยืนสู้กับคุณ แต่อย่างไรก็ตาม นักมวยไทยจะไม่สามารถหลบการโดนจับได้ตลอดไป ถ้าหากต้องการชนะใน MMA ยังไงก็ต้องฝึกการนอนสู้ด้วย ท่านต่อมาได้บอกว่า โหดร้ายมาก การเตะต่ำของไทยมีพลังทำลายล้างมากจริงๆ เขาไม่ลังเลในการเตะและไม่สนใจเลยว่าจะเตะโดนอะไร นั่นเพราะเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของนักแข้งของเขาจริงๆ การเอาชนะน็อกด้วยการเตะต่ำในขณะที่อีกคนนอนอยู่บนพื้น มันเป็นการชนะTKO ที่หาดูได้ยากที่สุด ฉันต้องเก็บวิดีโอนี้ไว้ดูภายหลังแล้ว ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้นะครับ ฉันจะบอกความลับให้ พวกนักมวยไทยจะมีการปรับสภาพแขนขากันตั้งแต่เด็ก และจะแข่งกันว่าใครที่มีหน้าแข้งที่แข็งกว่ากัน มันมีวิธีการนี้อยู่ เด็กไทยและลาวทุกคนรู้เรื่องนี้ดี แต่โรงเรียนสอนมวยของชาวต่างชาตินั้นจะไม่มีการสอนในเรื่องนี้ ซึ่งนั่นก็เป็นข้อได้เปรียบของคนไทยอย่างมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันเอาใจช่วยนักมวยไทยที่มาแข่ง MMA อยู่เสมอ ฉันดีใจมากที่พวกเขาชนะ มวยไทยเป็นศิลปะการยืนสู้ที่เก่งที่สุด แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าถ้านอนสู้ยังไงก็แพ้ MMA ท่านต่อมาบอกว่า พลังการเตะของมวยไทยนั้นคือของจริง เพราะพวกเขาฝึกฝนกันมาตั้งแต่ยังเด็ก หน้าแข้งของพวกเขาแข็งเหมือนกับไม้เบสบอล และอย่าดูถูกคนไทยที่ตัวเล็กเด็ดขาด เพราะแรงเตะของพวกเขานั้นไม่เกี่ยวกับขนาดตัว ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้นะครับ พื้นฐานของนักมวยไทยส่วนมากจะมาจากครอบครัวที่ยากจน และมาจากพื้นที่ที่ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ นั่นจึงทำให้พวกเขาตัวเล็ก ความคิดเห็นต่อมานะครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนจะได้เรียนรู้จากไฟนี้ ปล่อยให้พวกเขานอนไป ยังไงกรรมการก็ต้องเรียกให้เขาลุกขึ้นมาสู้อยู่ดี ท่านต่อมาบอกว่า ความเก่งกาจของนักสู้นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับศิลปะการต่อสู้ แต่มันมาจากประสบการณ์และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ตัวอย่างเช่นกรณีนี้ เขาเป็นคนไทยที่โตมากับมวยไทยเพียงอย่างเดียวตลอดชีวิต แต่ก็ยังสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ ท่านต่อมาก็ได้มาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับ ผู้คนมักจะพูดถึงมวยไทยว่าเป็นสุดยอดศิลปะการต่อสู้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ พวกนักมวยส่วนใหญ่จะรู้วิธีการป้องกันตัว เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องล้มลงง่ายๆอยู่แล้ว สิ่งที่พวกเขาต้องเรียนรู้เพิ่มเติมก็คือ ทักษะของมวยปล้ำขั้นสูงอีกนิดหน่อย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันเคารพในหัวใจนักสู้ของชิล แต่มันเป็นภาพที่โหดร้ายมาก เขาอาจจะพิการได้เพราะการโดนเตะแบบนั้น และที่สำคัญคือยอดไก่แก้วนั้นก็ไม่ติดกับดักการท้าทายของชิล การเตะของนักมวยไทยนั้นอันตรายมากจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่า เมื่อฉันทะเลาะกับคนในโรงเรียนหรือกับคนแถวบ้าน ฉันมักจะเอาชนะด้วยการล็อกคอให้หายใจไม่ออกจากทางด้านหลัง เพราะไม่ว่าคุณจะเก่งกาจแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณหายใจไม่ออกยังไงก็ต้องแพ้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ การเอาชนะนักมวยปล้ำด้วยวิธีการเตะจนกว่าพวกเขาจะยืนไม่ไหว จากนั้นกรรมการก็เรียกให้ลุกขึ้นสู้ ฉันจะเรียกกลยุทธ์นี้ว่าคนตัดไม้ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันประทับใจมากกับการตีลังกาในขณะที่อีกคนกำลังล็อกคอคุณอยู่ มันเป็นภาพที่หาดูไม่ได้ง่ายๆเลย มันเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมของผู้ชนะ และก็เป็นความกล้าหาญของผู้พ่ายแพ้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันชอบวิธีที่นักมวยไทยบังคับให้การต่อสู้แบบ MMA กลายเป็นการชกมวยไทยแทน ท่านต่อมาบอกว่า ชิวมีโอกาสเอาชนะ2ครั้งในตอนที่จับล็อก แต่เมื่อเขาทำไม่ได้และปล่อยให้ยอดไก่แก้วหลุดมือไป ก็สมควรแล้วที่เขาจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้นะครับ นี่ไม่ใช่การแข่งขันรายการใหญ่ ทั้งคู่ยังไม่ใช่ระดับแชมป์แน่นอนว่าถ้ายอดไก่แก้วต้องไปเจอกับนักมวยปล้ำระดับอาชีพจริงๆ เขาไม่มีทางจะดิ้นหลุดได้แน่ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยโดนเตะในระหว่างการต่อสู้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ฉันเดินไม่ได้เป็นเวลานานถึง1สัปดาห์ และถ้าฉันต้องโดนเตะเหมือนกับที่ชิวโดน ฉันอาจจะต้องตัดขาทิ้งเลยก็ได้ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันคิดว่าการที่ชิวนอนสู้นั้น อาจจะเป็นเพราะขาของเขานั้นบาดเจ็บหนัก จากการโดนเตะอย่างโหดร้ายซ้ำไปซ้ำมา บางทีชิวอาจจะยืนไม่ได้ในตอนนั้น จึงเลือกที่จะนอนแทน พี่เลี้ยงควรที่จะหยุดการต่อสู้หลังจากที่เห็นว่านักสู้ของตัวเองนั้นไม่สามารถสู้ต่อได้ ฉันหวังว่าขาของเขาจะไม่เป็นอันตรายมากนะ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้บอกว่า ฉันฝึกมวยไทยมาแล้ว1ปี มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีเทคนิคมากมาย แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงชอบดูถูกมวยไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ การนอนสู้ใน MMA นั้นเป็นสิ่งที่น่าเบื่อจริงๆ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะมาสู้ในรายการนี้ คุณก็จำเป็นที่จะต้องมีทักษะของการปล้ำ ท่านต่อมาบอกว่า นักมวยไทยคนนี้มีการป้องกันที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถหลบหลีกการโดนจับได้เกือบทุกครั้ง นอกจากนั้นก็ยังมีความแข็งแกร่งอีกด้วย อย่าประมาทพลังในการเตะของนักมวยไทยเด็ดขาด เพราะการเตะแต่ละครั้งนั้นสามารถทำให้ขาของคุณหักได้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ ขาเป็นอวัยวะเพียงส่วนเดียวของร่างกายที่เชื่อมต่อกับพื้น ซึ่งช่วยให้คุณสามารถเคลื่อนไหวได้ ทั้งการหลบหลีกหรือการโจมตีล้วนแต่ต้องใช้ขาทั้งสิ้น และเมื่อคุณลงไปนอนกับพื้น นั่นก็คือคุณจะไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ มันก็เหมือนกับลูกเป็ดที่กำลังป่วยอยู่นั่นเอง ท่านต่อมาบอกว่า ผู้ชายผมเขียวคนนี้ช่างโหดร้าย มีโอกาสหลายครั้งมากที่เขาจะจบการแข่งขันนี้ แต่เหมือนกับว่าเขาต้องการเตะขาของคู่ต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ศัตรูนั้นรู้สึกท้อแท้และแพ้ทั้งกายและใจ และฉันก็รู้สึกสะดุ้งทุกครั้งเมื่อเวลาที่เห็นเขาเตะขาของชิว ความคิดเห็นต่อมา ทุกครั้งที่ชิวล้มลง ฉันมักจะคิดเสมอว่าเขาอาจจะแกล้งทำเป็นเจ็บเพื่อที่จะล้ม และท้าทายให้ยอดไก่แก้วนั้นตามไปสู้บนพื้น แต่เมื่อฉันดูจากใบหน้าของชิวแล้ว ฉันว่าเขาอาจจะเจ็บจริงๆก็ได้ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันดีใจที่ได้เห็นนักมวยไทยสามารถเอาชนะใน MMA ได้ และมันดีมากที่ได้เห็นการต่อสู้ที่ไม่ใช่การเอาแต่นอนกอดกัน แต่อย่างไรก็ตามเขาควรที่จะต้องฝึกมวยปล้ำด้วย อย่างน้อยก็ฝึกไว้เพื่อป้องกัน หรือหลีกเลี่ยงการโดนจับล็อกที่เหนียวแน่นของ MMA และนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ MMA คือการต่อสู้แบบผสมผสานเหรอ ไม่ใช่หรอก ห้ามศอก ห้ามหัวโขก มันก็แค่มวยปล้ำผสมกับคิกบ็อกซิ่งก็เท่านั้น ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดไก่แก้วนั้นถือว่าเป็นนักสู้หน้าใหม่ใน MMA ในตอนนั้น โดยใน 3 ไฟต์แรกของเขานั้นชนะรวด แต่ 3 ไฟต์หลังสุดเขาก็แพ้รวดเช่นกัน ในความคิดเห็นส่วนตัวของผม MMA นั้นใหม่สำหรับคนไทยมาก ถ้าชนะก็ดี แต่ถ้าแพ้ผมก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันเองมากกว่าที่จะไปซ้ำเติม เพราะอย่าลืมว่าอาวุธที่รุนแรงที่สุดก็คือปากของคนเราเนี่ยแหละครับ และสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ